วิธีการเขียนคิ้ว นอนเขียนคิ้ว ไปเหลาดินสอก่อนนะคะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง นอนเขียนคิ้ว
ทางโน้นไปชุมเพ้ง ขาไปซื้อ ซื้อหวยโคราชซื้อลอตเตอรี่โคราช
ดูสิมันจะออกมาสวยไหม
ขากลับกลับวันหวยออกพอดี
ดูแปลกๆไหม อันนี้ใช้ กล้อง มันเป็นกระจกนะคะ ใช้กล้องเป็นกระจกนะคะ ท่าทางจะไม่รอด มันเหมือนกันไหมเนี่ย เออ เป็นคนคิ้วไม่เหมือนกันนะคะ เออ อืม อืมสวย สวยยัง สวยยัง วิธีการนอนเขียนคิ้วนะคะ ขี้เกียจนั่งเขียนนะคะ สวยยังเนี่ย ได้แค่นี้นะมั้ง ความสวยอะ ความสวยของหญิงเนี่ยได้แค่นี้นะมั้ง สวยแล้วนะคะ เหมือนจะนะ เหมือนจะสวยแล้วเนี่ย เหมือนจะสวย จริงไหม เหมือนจะสวย แล้วสรุปสวยไหมเนี่ย สรุปสวยไหมเนี่ย